สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในซีรีส์ตีเพื่อนนะครับเป็น EP ที่ 24 แล้วนะครับเจอกันเป็นประจำนะทุกเดือนนะครับสำหรับซีรีส์ตีเพื่อนส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นช่วงปลายเดือนนะอาจจะได้อัปเดตกันนะครับว่าเปิดได้เกียร์เปิดได้ Ranger ใหม่อะไรกันบ้างนะครับแต่ที่สำคัญต้อง login มาตอนที่ผมทำคลิปพอดีนะถึงจะได้ลุ้นออกคลิปนะครับแล้วก็เข้าไปส่องทีมดูเกียร์กันนะครับอาจจะมีการตีหรือไม่ตีก็ได้นะในซีรีส์ตีเพื่อนนะครับส่วนเลเวลนะครับต้องไม่เกินบวก15จาก ID ของ ID 7อันนี้คือ U63 ถือว่าเก่งแล้วนะก็คงไม่ต้องเข้าไปแนะนำทีมอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่สมาชิกช่องนะครับอันนี้ต้องรอ ID 8นะรอ add เพื่อนใน ID 8นะครับซึ่ง ID 8เนี่ยคาดว่าผมจะสร้างเป็นเดือนกันยานะครับกันยายนนะครับกิจกรรมครบรอบ7ปีครึ่งนะครับกิจกรรมของแจกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะส่วนของแจกที่สำคัญที่หลายคนยังถามอยู่นะแล้วก็รอลุ้นผมใช้คำว่ายังต้องรอลุ้นนะครับก็จะเป็นเกียร์รองเท้าเรียวนา7ดาวซึ่งถ้าเกิดตัวเกมแจกปุ๊บเนี่ย ID 8 ผมสร้างแน่นอน 100% นะแล้วก็รอ add เพื่อนนะครับทำคลิป add เพื่อนที่ ID 8 กันนะก็ต้องรอติดตามนะครับในเดือนกันยายนนะส่วนสมาชิกช่องอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับสามารถได้รับสิทธิ์ครับขอ add ID รองกันได้ซึ่งตอนนี้ ID ที่ยัง add ได้อยู่นะเพื่อนยังไม่เต็มก็จะเป็น ID 5 6 และ 7ก็แปะ ID นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มี ID 5 6 7 นะแปะ ID ไว้เดี๋ยวผมเนี่ยไล่ add นะครับส่วนคนที่ไม่ใช่สมาชิกช่องเนี่ยอันนี้ก็อย่าน้อยใจนะคือมาดูคลิปเนี่ยผมก็แบบว่าถือว่าเป็นบุญคุณมากๆครับคือเรียกได้ว่าต้องกราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ยังติดตามดูคลิปกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครสะดวกก็สมัครสมาชิกช่องเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง TKrangers ก็ได้นะครับขั้นต่ำ20 บาทต่อเดือน โอเคขายของเรียบร้อยนะโอเค ID 7นะครับเดือนนี้ก็หงอยเหงาเศร้าส้อยนะเหมือนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เปิดไม่ได้นะทั้งเกียร์ทั้ง Ranger นะครับก็ต้องใช้ step เดิมเกมนี้นะครับเป็นเกมแห่งความอดทนนะเบื้องต้นผมสอนแบบนี้ไปเลยนะครับว่าเกมนี้มันต้องอดทนคือถ้าเกิดจะไปแบบเล่นเล่นเลิกเลิกหยุดหยุดเดี๋ยวเล่นใหม่นะครับมันจะวน loop นะสุดท้ายก็จะไม่เก่งสักทีหนึ่งนะครับสู้เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่างแรกครับถ้าเกลือก็หากบหากบสะสมกบต่อไปนะครับอย่างของผมเนี่ย กบ22ตัวแล้วปั้น max ได้1ตัวแต่ผมยังไม่ได้เลือกตัวไหนไงคือยังไม่มีตัวที่โดนนะผมก็รอเดือนหน้าครับคือเดือนนี้ไม่เปิดแล้วนะรอเดือนหน้าว่าตัวปกติเนี่ยเจ๋งหรือเปล่าถ้าเจ๋งก็ปั้น max ครับถ้าไม่เจ๋งก็ต้องไปรอดูนะครับโคโรโวเรนเจอร์ของเดือนสิงหาคมซึ่งมีตัวเก่งแน่ๆนะโคโรโวเรนเจอร์นี่การตีว่าต้องมีตัวเก่งนะครับอยู่ที่ว่าจะเก่งระดับไหนแล้วก็เล่นทุกกิจกรรมที่สำคัญเช่นแจกตั๋วกาชานะครับแจก กบเพื่อที่จะสะสมไปเรื่อยๆนะอันนี้สำคัญนะแล้วก็วางแผนสะสม ruby นะครับตั๋วกาชารอจังหวะดีๆรอเพิ่มโอกาสตัวที่เราต้องการนะครับแล้วก็ลุ้นกันนะคือโอกาสมันจะมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้โชคดีกันทุกคนนะแต่ก็เรียกได้ว่าโอกาสมันมากขึ้นนะครับที่สำคัญกบนะครับต้องเก็บครบ20 ตัวก่อนไม่ว่าจะเป็นกบดำหรือกบม่วงนะหรือเกือบจะครบก็ได้นะครับค่อยเลือก Ranger มา1ตัวนะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญนะครับที่เจอใน ทุกคลิปซีรีส์ตีเพื่อนนะครับตีบวก10บวก5บวก7พี่ผมจะตีบวกตัวเดิมได้ไหมเพราะเปิดได้ตัวใหม่แล้วโอ้โหแบบนี้ปัญหาแบบนี้ผมเนี่ย ลำบากใจนะคือสมมุติว่ามีคนที่ ปั้นตัวของโคนี่นักเรียนซึ่งผมไม่แนะนำนะปั้นไปเรื่อยสมมุติว่าตีบวกไป17แล้วเนี่ยปรากฏว่าเปิดได้ Goblin Slayer มานะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำไงต่อดีนะคือมันตีบวกไปเยอะแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปที่สุดนะแต่ถ้าเกิดเราอดทนเนี่ยได้ Goblin Slayer ซึ่งเป็นตัวเก่งที่ ในตำแหน่งตัวชนนะก็ใช้กันได้ ยาวๆนะครับ อ่ะคนแรกครับ U41 นะครับ ไม่ได้ตีกับเพื่อนเขาเป็น2ทีม อาจจะไม่ได้มีการตีนะซีรีส์ตีเพื่อนนี่ก็ โอ้โห ดูท่าทางแล้วจะ น่าจะต้องเป็นสายเติมสนิท พอดูแล้วเนี่ยมีเกียร์ดีๆนึงแต่ก็ไม่แน่อาจจะดวงดีจริงๆนะ Ranger นะครับพื้นฐานเนี่ยตำแหน่งพื้นฐานนะสมมติว่าเป็น ID สร้างใหม่นะ1ครับ Ranger ในตำแหน่งตัวชนใกล้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรอบ Collabo Ranger ที่จะมีตัวเก่งๆนะ2ตัว damage เจ๋งๆส่วนใหญ่ก็เป็น Collabo Ranger นะครับคือตัวปกติกับ Collabo Ranger เนี่ยมันจะปั้น max ได้ไม่ยากเพราะว่ากบเนี่ยหาแป๊บเดียวนะแต่ถ้าเกิดเป็นแสงมืดปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็นปีนะครับนานนะไวสุดนี่คือ8เดือนนะครับ ชนใกล้ damage ตัวป่วนตัวป่วนก็จะมีทั้งตัวปกติ Collabo Ranger แสงมืดนะครับมีครบหมดเลยอยู่ที่ว่าจะเก่งระดับไหนนะแล้วก็ buff พื้นฐานอมตะฮิวเลือดเกาะเลือดหลบต้านพวกนี้เนี่ยมีอยู่ในทีมเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานแล้วที่เหลือก็ค่อยไปหาทีมมา combo ความสามารถ combo skill อะไรประมาณนี้นะอันนี้คือได้ตัวชนแล้วนะครับตัวชนนะครับ damage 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 อันนี้คือเขาทำ damage สามธาตุอันนี้คือเรียกได้ว่าเก่งเลยแน่นอนนะครับการใส่เกียร์ก็ ถือว่าเป๊ะหมดเลยไม่มีปัญหาใดๆนะ เกียร์ชิ้นนี้ผมบอกนิดนึงนะครับว่าอัตราติด cri เนี่ยกับตัวบินตัวเกณฑ์จำกัดไว้นะครับฉะนั้นเนี่ยใส่ปืน Planet Sniper ก็ได้นะ มันจะเพิ่มระยะยืนนะครับแต่ก็ได้อันนี้ไปก็ได้นะเพราะว่าค่าเขาได้ค่าตีไกลสูงอันนี้ถือว่าไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดใส่พวกค่าความเร็วในการโจมตีเข้าไปเนี่ยตัวเลขมันจะเยอะก็จริงตีป้อมหนักขึ้นจริงนะแต่มันอาจจะมีการหยุดตี Ranger ภาคพื้นเยอะมากไปแต่ก็ถือว่าใส่ได้นะใส่ธนูอะไรก็ได้นะธนูปืนครับอันนี้ถือว่าไม่มีปัญหานะ ส่วนอันนี้เนี่ยอันนี้ผมแนะนำนิดนึงนะครับว่าอย่างเกียร์7ดาวเจ๋งๆเนี่ยที่ค่าเดิมมันดีอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ให้มันตรงธาตุหรือตรงสายก็ได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาไปใส่กับคือยึดแค่ว่าให้ใส่ตรงธาตุตรงสายแต่ปรากฏว่า Ranger ตัวนั้นมันอาจจะยังเจ๋งไม่พอนะ step ไม่ง่ายอีกหนึ่ง step ของผมนะครับเกียร์ที่ดีที่สุดต้องใส่กับ Ranger ที่ดีที่สุดนะครับอย่างนี้เนี่ยพลังโจมตีรวมนะครับลด cooldown Ranger แม่นยำ skill เนี่ยเราอาจจะไปใส่ตัว max ก็ได้นะที่แบบอยากจะเน้น damage โอ้โหแต่ว่าดีหมดไงอันนี้ก็อาจจะใส่กับตัวรีไวก็ได้ประมาณนี้นะครับหรืออยากจะใส่ให้กับ Goblin Slayer ก็ได้อาจจะแบบไม่เน้น option นะประมาณนี้หรือตัวนี้ก็ยังได้เลยนะใส่เจสสิก้านะครับ เนื่องจากว่าค่าเกียร์เนี่ยมันค่อนข้างจะเจ๋งฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเล็กๆน้อยๆคือยอมเสีย option ไปนะเพื่อที่จะให้เกียร์น่ะมันไปอยู่กับ Ranger ที่ดีที่สุด นอกนั้นก็ โอเคครับถูกต้องตาม step นะอันนี้ถือว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ มีแค่เกียร์เล็กๆน้อยๆนะถือว่าทีมดูดีมีอนาคตแล้วนะครับ ต่อไปครับ U59 อาจยังอยู่ในข่ายโอ้โห แบบนี้คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากมายนะเนื่องจากว่ามีแสงมืด max 2ตัวเนี่ย แสงมืด max 2ตัวเนี่ยถ้าสมมุติเป็นสายฟรีนะต้องเล่นมาแบบนานมากๆอ่ะแต่คิดว่าดูเกียร์แล้วเนี่ยน่าจะมีการเติมนะครับก็ทีมนี้ก็จะเป็น combo แร่หนืดครับนี่1 2 3 4นะครับการใช้ combo ครับไม่ว่าจะเป็น combo แร่หนืดหรือตัวหนืดเนี่ยควรจะต้องเป็นตัว max เกียร์จะต้องดีนิดนึงเพราะว่าต้องการให้ Ranger เนี่ยยืนได้นานนะครับยิ่งปล่อยตัวได้ไวนิดนึงอันนี้ก็จะดีด้วยนะอันนี้ก็เรียกได้ว่า combo พึบเลยครับ เจอทีมนี้มีเหนื่อยอย่างแน่นอนนะอันนี้7ผมนี่ไม่คู่ควรเลยนะครับการใส่เกียร์ก็ถูกต้องเป๊ะทุกอย่างอันนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าอยู่กับตัวเรานะว่าเราจะชอบหรือเปล่านะครับพลังโจมตีรวมความเร็วในการโจมตีโอกาสโจมตีต่อเนื่องจะเป็นการตีธรรมดา2ครั้งอันนี้คือเหมือนเขาเน้นเลยว่าต้องการจะจัดการตัวบินก็เลยมาใส่ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ผิดนะไม่ผิดนะครับถ้าแบบคิดว่าแบบเฮ้ยเจอตัวบินโหดๆต้องการสอยให้ร่วงนะครับก็ถือว่าใส่ได้คือเหมือนเขาเน้นเลยเอาเกียร์7ดาวมาใส่นะครับอันนี้ถือว่าไม่ผิดนะ นี่ครับการใส่เกียร์เป๊ะแม่นยำหมดทุกอย่างครับ Ranger ตัวชนเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนได้ combo ด้วยนะครับนอกนั้นก็ Ranger ครบทุกตำแหน่งนะครับ ตัวป่วนโอ้โหครบเลยอันนี้คือไม่ต้องห่วงนะอนาคตก็แค่รอหา Ranger นะครับมาเสริมนะครับอย่างตัว reset เนี่ย อย่าง ID 3ของผมเนี่ยมีตัวนี้นะแต่ถ้าเกิด Ranger ตัวรอบข้างมัน max สายตัวแล้วเจ๋งๆแล้วเนี่ยผมไม่ใช้นะถ้าเป็นซีรีส์เด็กอนุบาลนะถ้าเป็นติกิเนี่ยจะเจ๋งมากฉะนั้นรอลุ้นเดือนหน้าแสงมืดตัวใหม่นะครับมันจะเสริมทีมได้ในระดับเจ๋งๆเลยนะแสงมืดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว max ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นตัวแบกทีมที่โหดทันทีเลยนะครับ มาดูกันนะครับ U36 นะครับ อันนี้นะครับคือ Ranger พื้นฐานเนี่ยผมจะแนะนำเลยนะครับว่ายืนพื้นที่ Ultra Well 140ผมจะไม่รีบสลับเป็น Hyper ครับถ้าไม่ได้ต้องการ combo ความสามารถแบบจ๋าๆนะเพราะว่า combo ความสามารถเนี่ย Ranger จะต้องส่วนใหญ่จะต้อง max นะครับถ้าไม่ max เนี่ยมันต้องใส่เกียร์ดีๆนิดนึงนะไม่งั้นจะแบบใช้ประโยชน์ได้น้อยมากยกเว้นว่า สมมุติมีตัว max ประมาณ 3-4 ตัวเป็น combo แร่หนืดแล้วก็เสริมที่เหลือเนี่ยสักแบบ 2-3 ตัวอันนี้ถือว่าได้ไม่มีปัญหานะอันนี้คือจริงๆเนี่ยใช้ Ultra Well 140 ใส่เกียร์ใส่ buff ก็ได้นะครับคือตัวนี้ไม่ใช่ตัว damage นะคือบางคนเนี่ยจะเข้าใจว่า สมมุติพี่ผมขาด damage ไฟปั้นบราวปิ้งย่างได้ไหมเพราะเห็นว่ามันมี damage skill ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่า Ranger บางตัวเนี่ยแม้ว่ามี damage skill นะครับแต่ว่าพอใช้จริงเนี่ยยิงไม่ค่อยเข้ายิงไม่ค่อยหนักนะครับก็อาจจะไปเน้นทาง buff ก็ได้เพราะบางตัวเนี่ยจริงๆมันเกิดมาเพื่อใส่ buff ใส่ป่วนนะก็อาจจะปรับเกียร์เป็นใส่ buff ก็ได้นะพร้อมไม่กวาดรองเท้ากระเป๋านะง่ายๆนะครับตัวกันบินก็ใส่แบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเกียร์นะครับคือเสียดายนิดนึงนะว่าได้เกียร์7 ดาวแต่ว่าเป็นเกียร์ของทางสายไหวพริบนะครับอันนี้คือจะปรับยากนิดนึงเพราะว่า คือ มันก็ต้องใส่กับสายไหวพริบนะอันนี้ก็ถือว่าอ่ะก็หาเกียร์ครับอันนี้ถือว่าหาเกียร์ตัวชนใกล้ max มีเรียบร้อยแล้วนะตัวป่วนครับตัว damage อ่ะเหลือตัว damage ทีนี้ก็รอโคโรโบเรนเจอร์นะครับ damage เบื้องต้นก็ใช้พึ่งตัวพวกนี้ไปก่อน อย่างนี้ตีบวกไปแล้วนะครับ ก็แบบนี้เสียดายนะเพราะว่าตัวนี้ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่มีเกียร์ดีๆนะครับมาใส่คอรองเท้ากระเป๋าเนี่ยเสียดายของครับเสียดายกบด้วยนะเสียดายกบด้วยนะครับเพราะว่ากบเนี่ย ใช้ไปทั้ง7ตัวนะครับอันนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีมากนักนะเรื่องของการตัดสินใจตีบวกยกเว้นว่าเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้คือเจ๋งแน่ๆนะครับใส่เกียร์ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับก็จะ ตีบวกไปเลย แบบมั่นใจว่าแบบเราใช้เวลาไม่นานกับการตีบวก Ranger ตัวนี้ครับ ทีมนี้อ่ะเบื้องต้นก็ไป จัดเกียร์ให้เรียบร้อยนะ อย่างที่บอกครับ Ranger แบ่งง่ายๆเลยครับตัวชนก็เน้นถึกไปนะครับตัวชนเน้นถึกถ้ามี skill เจ๋งๆก็ทิ้งท้ายด้วยช่องสุดท้ายนะครับกระเป๋าออก skill หลบ skill นะครับ ตัว damage ว่องไวเนี่ยก็จะเป็นปืนครับหรือธนูก็ได้ช่องกลางก็เป็นเกียร์ป้องกันที่ที่สุดช่องสุดท้ายจะเป็นกระเป๋าก็ได้นะจะปรับเป็นอะไรก็ได้นะครับสาย buff ที่ damage เบาไม่ได้หวัง damage มากมายนะครับก็ขอน้อยกว่ารองเท้ากระเป๋า ประมาณนี้นะครับ step เนี่ยเกียร์ฟรีง่ายๆนะแต่ถ้าเกิดมีเกียร์ดีก็ปรับกันตามตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาครับ U61 นะครับคุณเดชาวัฒน์โอ้โหอันนี้คือการันตีเลยนะอย่างตัวนี้มีคนถามมาเยอะมากว่าปัจจุบันยังใช้ได้อยู่ไหมถ้าสมมุติว่าเราปั้น max มาตั้งนานแล้วเนี่ยมันใช้ได้นะบราวเทพซุดนะครับ ดารุมะนะครับพวกนี้เนี่ยสมมุติปั้น max มาตั้งนานแล้วเนี่ยใช้ได้แต่ถ้าเกิดจะมาปั้น max ในปัจจุบันเนี่ยคือผมอยากจะแนะนำให้รอดูตัวใหม่ๆดีกว่านะถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะทั้งเทพซุดแล้วก็ดารุมะนะครับเพียงแต่ว่า มันอย่างดารุมะก็ไม่ยิงทะลุนะข้ามหลังก็ไม่ได้ข้ามเยอะอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบว่าถ้าจะแบบกั้นใจปั้นตัวเก่าอ่ะมันต้องเป็นตัวเก่าที่เรามั่นใจว่าเฮ้ยมันจะช่วยทีมได้แบบเยอะประมาณหนึ่งไม่ใช่ว่าแบบปั้นปุ๊บแล้วเดี๋ยวหลุดนะครับอย่างนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะ จริงๆมันก็ถือว่าใส่ได้แหละแต่ว่าตัว damage ไฟเนี่ย ตัวนี้มันก็ไม่ได้จัดมากมันจะเป็น damage ไฟที่ใช้ได้ในลีกที่ไม่สูงมากนักนะสำหรับตัวที่ ทางหลักเนี่ยมันเป็นทางป่วนนะครับแล้วก็ buff นะอันนี้ buff นะแม่นยำ skill นะครับแล้วก็ใช้ skill นะส่วนทางป่วนเนี่ยเขาจะเป็น skill ใบนะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบ skill นะหลบหลีกทักษะคือหลบ skill นะเอาประมาณนี้ทะลุอมตะคือตัวนี้ใช้ดีมาก นะครับผมใส่เป็นสาย buff ไปเลยนะครับประมาณนี้ แต่จริงใส่แบบนี้ก็ไม่ผิดนะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะต้องการขยับตำแหน่งยืนมานิดนึงเพื่อให้หลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนนะถือว่าเป็นทางประยุกต์เนี่ยเหมือนกันทางประยุกต์นะครับถ้าทีมสร้างกลุ่มได้อย่างเงี้ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างนี้ถือว่าไม่ดีละผมว่าใส่ค้อนอะไรดีกว่าสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมสมมุติว่าเขาโดน skill ไปสักหนึ่งทีเนี่ยเขาตายเลยทันทีนะกับสมมุติว่าเปลี่ยนเป็นค้อนหรือไม้กวาดเนี่ยมันอาจจะโดนบางตัวยิงแล้วแบบอาจจะยืนได้นะครับสักรับได้สัก1 damage 2 damage แล้วเราก็ ให้ตัว buff ให้ตัว heal ช่วยเขาอันนี้มันช่วยได้นะถ้าแบบนี้คือแบบจบเลยนะครับโดนยิงทีเดียวก็หายไปเลยนะฉะนั้นเนี่ยการใส่เกียร์ทางประยุกต์นะครับมันก็แบบว่า ขึ้นอยู่กับทีมเราอะขึ้นอยู่กับทีมขึ้นอยู่กับเกียร์เราเนะประมาณนี้นะครับเอาถือว่าไม่ผิดนะถือว่าไม่ผิดนะครับ เรื่องของเกียร์มันละเอียดอ่อนนะ ทีมนี้เล่นมานานเห็นเกียร์รองเท้าเรียวนาดนะครับก็2ชิ้นก็ทีมนี้นะครับตัวชนใกล้นะครับมีตัวนี้ซึ่งพอสลับเป็น hyper ปุ๊บเนี่ยอย่างตัวนี้ถือว่าเราสลับเป็น hyper ได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าต้องการความสามารถกันพายุแต่พอใช้จริงเนี่ยเขาจะปล่อยตัวช้ามากนะมันอาจจะแบบว่าไม่ทันนะครับไม่ทันในการปล่อยตัวแล้วก็พอปล่อยตัวได้น้อยๆเนี่ยความสามารถก็อาจจะติดไม่ดีนะครับอาจจะตัวนี้มีตัวบินแบกนะอันนี้ก็เหมือนกันนะคืออย่างเงี้ยมันมี damage หนักนะครับตัวเนี้ยตัวเบาตลกนะครับ พอมี damage หนักปุ๊บเนี่ยมันก็เลยใส่เกียร์ยากนะครับบางคนต้องการให้มี damage จากเกียร์ฟรีก็ไม้กายสิทธิ์ก็ได้นะคาถามนต์ดำไม้คาถากิจยศนะครับช่องกลางเนี่ยพอปรับเป็นรองเท้าปุ๊บเนี่ย Ranger ก็จะมีความเปราะบางแล้วแต่ว่ามันใช้ได้เยอะไงอันนี้ก็เลยเป็นทางที่แบบว่าเราต้องแบบว่าประยุกต์กันเอาเองนะอย่างเช่นบางตัวเนี่ย ต้องดูทีมด้วยผมจะใช้คำว่าดูแร่ทีมด้วยนะครับถ้าสมมุติแบบตาลีตะเลือกรถมันหมดทุกตัวเลยนะครับทีมมันอาจจะแบบมีความเปราะบางนะคือจะยืนไม่ได้นะครับในเกมตั้งรับผมเน้นเลยนะว่าจะยืนยากในเกมตั้งรับแค่นั้นเอง อันนี้ก็ แนะนำว่าค่อยๆเก็บกบกันไปนะเพราะว่าทีมนี้จะเป็นแบบว่า ตัวเปราะค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็ใส่เกียร์ทางประยุกต์นะครับอย่างเงี้ย ช่องกลางเนี่ยเราไม่ใส่รองเท้านะครับแล้วเราก็เอาเกียร์ดีๆเนี่ยไปใส่ให้ตัวอื่นนะ แต่ก็ประมาณนะเบื้องต้นก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยเรามีเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเราดันไปใส่ให้กับ ดาวินชีนะซึ่งดาวินชีใช้แค่ค้อนหรือไม้กวาดก็ได้นะคือสมมุติว่าเราได้เกียร์ชิ้นนี้นะครับเอาไปใส่ตัวนี้ จบเลยนะให้มันมีพลังชีวิตขึ้นมานะครับแล้วก็ damage ก็เป็น damage ที่คาดหวังได้นะจากตัวเบาตัวตลกนะ ทีนี้ก็เบื้องต้นนะอย่างเงี้ยเกียร์ใส่ buff นะครับแล้วก็สลับร่างอีกแล้วนะอันนี้คือจะมีผลค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวผมลองตีให้ดูกันแต่ว่าเขามีตัวบินนะ มีตัวบินป้อมผมก็จะแตกแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองตีให้ดูนะ คือทีมก็จะแบบว่ามี จุดที่เปราะบางได้อยู่ ในเกมตั้งรับนะคือเกมตั้งรับเนี่ยส่วนใหญ่บอทมันจะแบบค่อนข้างจะอ่อนๆอยู่แล้วล่ะ มาดูกันครับเนี่ยครับคือมันโดนเก็บกวาดแป๊บเดียวนะแล้วก็ Ranger ก็จะมีจังหวะที่ปล่อยตัวแบบขาดช่วงนะครับพอปล่อยตัวขาดช่วงปุ๊บเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเลเวลเราไม่เยอะนะครับการอัปเกรดพวกแร่ต่างๆเนี่ยน้อยเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะค่อนข้างจะมีชัดเจนนะครับ เนี่ยเห็นไหม ความสามารถเนี่ย ที่แบบวิ่งออกมานะครับแล้วก็ ยิงไม่โดนเนี่ยบางทีมันก็มี bug ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นความสามารถที่แบบจริงๆเนี่ยใช้ ultra ก็ได้นะไม่ต้องพึ่งความสามารถอะไรมากนักนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือตัวอย่างนะครับว่ามันจะมีจุดอ่อน ทำให้เกมตั้งรับเนี่ยมันก็อ่อนแอลงชัดเจนคือเกมเล่นเองไม่มีปัญหานะเกมเล่นเองคือแบบว่า ใช้ตัวไหนก็ได้ครับขอให้ชนะไวนะครับชนะง่ายเท่านั้นพอนะส่วนเกมตั้งรับนี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ว่าการใส่เกียร์ของเราเนี่ย การเลือกใส่เกียร์ประยุกต์นะครับให้ Ranger ลดแร่ นิดนึงอ่ะคือมันก็จำเป็นละลดแร่สมัยนี้เนี่ยเข้าใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ต้องเลือกเฉพาะบางตัวเท่านั้นนะ เพื่อไม่ให้แบบว่าโอ้โหทีมแบบเปราะเกินไปนะครับโดนยิงทีก็หงายกันทั้งทีมแบบนี้นะทีมมันก็จะยืนไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมข้าม ไปคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอสักประมาณสัก5คนแล้วกันนะ U32 นะครับ โอ้โห ทีม ถือว่าพอใช้ได้นะถือว่าพอใช้ได้นะครับก็ ตัวชนใกล้นะครับไททันเปราะโอ้โห ไททันสมเกราะนะ <laughs> ไททันเกราะไททันเปราะนะครับคือเป็นตัวชนใกล้ถ้าชอบก็ได้นะเราไม่มีปัญหานะครับไอดีนี้ก็เป็นเรื่องของเกียร์นะ เบื้องต้นก็ตัว damage หลักก็หาจากโคลโบ Ranger นะครับอันนี้ปัญหาเรื่องเกียร์ค่อนข้างจะเยอะ ก็สะสมเกียร์นะครับใส่เกียร์ให้ถูกต้องตามหลักนะครับเกียร์ฟรีจาก guild raid เยอะแยะมากมายนะครับ คือถ้าเกิดเล่น guild raid ปุ๊บเนี่ยเกียร์มันเยอะมากจริงๆนะ สำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับ max 2ตัวแล้วนะครับ แบบนี้เนี่ยสมมุติว่าตัวนี้ max เนี่ยจะเจ๋งนะผมชอบเอเลนมากนะครับเกมเล่นเองนะอันนี้ก็สะสมกบกันไปนะครับ สะสมกบนะครับเพื่อที่จะปั้นเอเลน max ปั้นได้นะเอเลนเนี่ยยังถือเอเลนเมลิโอดัสนะครับ เป็นตัวที่ผมแนะนำเป็นพิเศษมันจะใช้ได้ดียาวๆอยู่เหมือนกันนะก็เก็บกบนะครับสะสมกันนะ ส่วนการใส่เกียร์นะครับทีนี้มันเป็นเกียร์ของธาตุน้ำนะครับแต่ว่าหลบหลีกหลบ skill ลดแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเจ๋งนะอาจจะเปลี่ยนไปใส่กับ Ranger ตัวที่ ดีๆหน่อยก็ได้เนาะ ก็นิดหน่อยครับอันนี้ถูกต้องนะเกียร์ใส่ buff นะครับ ตัวบินใส่แบบนี้ไม่มีปัญหานะ จากเกียร์ฟรีนะครับนี่เกียร์ฟรีจาก บ้านฟาโรห์ครับมีจำกัดเวลอยู่เหมือนกันนะอย่างเงี้ยมันเป็นตัว damage นะมิกาซะเนี่ย damage หวังผลได้นะแต่ว่าเขาอาจจะแค่ต้องการ buff นะครับเพิ่มพลังโจมตีใช้ skill heal เลือดนะครับแต่ damage ของเขาเนี่ย24 เท่าเนี่ยจริงๆแรงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะอาจจะปรับเกียร์ช่องแรกเป็น ไม้คทาเกียรติยศก็ได้นะครับหรือว่าคาถามนต์ดำก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบนะส่วนตัวนี้ใส่ buff ถูกต้องไม่มีปัญหานะครับอันนี้ออก skill หลบ skill นะ ตำราพิชัยยุทธของจกกกนะครับ ทีมนี้นะครับ ก็ได้เลยนะตาม step เลยนะครับชนใกล้ damage ป่วน นี่ชนใกล้นะครับมีหมดนะครับ damage มีนะครับ2ธาตุนะครับอันนี้ป่วนมีนะครับนี่ buff ก็มีเหลือแค่ เก็บกบปั้น max ครับแล้วก็หาเกียร์ เก็บกบคือเก็บให้ครบก่อนเราดูตัวใหม่เผื่อมันมีตัวเจ๋งๆออกมานะครับ ต่อมานะครับเมื่อกี้ผมข้ามคนนี้อีกแล้วเหรอ ข้ามหรือไม่ได้ข้ามหรือว่าอยู่ดีแทรกขึ้นมา อยู่ดีขึ้นมาเฉยเลยนะ โอ้ยู40นะครับ ไอดีนี้นะครับหลักๆก็คือเรื่องของเกียร์ชัดเจนนะ เดี๋ยวดูทีมป้องกันนิดนึง นะครับ นี่ใส่ buff นะครับไม่มีปัญหานะถ้าต้องการลดแร่นะครับอันนี้ได้อยู่ถูกต้องนะครับ การใส่เกียร์นะครับ ก็ถือว่าได้หมดนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับคือบางคนอาจจะแบบเหมือนประมาณว่ามีเกียร์ดีนะครับแต่ว่า มันไม่มี ranger ตัวดีๆก็มีอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ถือว่ายังดีครับ รอให้ได้ ranger ตัวเจ๋งๆนะครับในอนาคตนะครับอันนี้คือทำไมเขาสลับไปมาได้นะผมงงเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้วเหรอสลับไปสลับมานะครับอันนี้ดูแล้วนะ โอเค อีกสัก2คนแล้วกันนะครับ ทิ้งท้าย อ่ะพอดี เอาสัก3คนแล้วกันมา ทีมนี้นะครับ ตัวชนใกล้ยังไม่มีก็ต้องรอรอบโคโลโบเรนเจอร์นะคือถามว่าตัวชนใกล้มันสำคัญไหมอันนี้อยู่กิวผมนี่หว่า ตัวชนใกล้เนี่ยสำคัญมากไหมคือมันจะสำคัญตรงที่ว่ามันจะ save ชีวิตตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะโอ้อันนี้คือเรียกได้ว่าดูคลิปผมเนี่ยแล้วแบบต้องการให้มันมาก๊อปปี้รัวๆเลยนะ คือแบบเน้นปล่อยตัวยิกๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นทางประยุกต์นะแต่อย่างที่ผมบอกครับพอใส่เกียร์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้า ranger โดนยิงแบบทีเดียวปุ๊บหายไปเนี่ยทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยมันหมดประโยชน์เลยนะฉะนั้นต้อง balance ให้ดีๆนะครับอาจจะใส่ช่องแรกเนี่ยเป็นค้อนหรือไม้กวาดจะดีกว่านะครับไม่ต้องเน้นหนักขนาดนั้นเพราะว่าตัวมัน max แล้วนะ Damage นะครับซากุระยังเป็นตัวที่ดีมากๆนะdamage มีครบเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะ ใส่เกียร์ให้ไทกาเนี่ยมันมีหลบๆบ้างนะคือเกียร์ไข่นะครับจากช่องสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะแม้ว่าจะมีทั้งหลบ skill แม่นำ skill พลังชีวิตนะครับคือเรื่องของเกียร์ผมต้องบอกแบบนี้ว่ามันก็เหมือน Ranger นะเกียร์บางชิ้นเนี่ยอาจจะมีค่าดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นเกียร์แจกฟรีนะครับหรือว่าเป็นเกียร์6ดาวเนี่ยบางทีเนี่ยใช้จริงผมต้องบอกว่ามันจะไม่ดีเท่าพวกเกียร์ใหม่ๆเกียร์ limited เกียร์7ดาวอะไรประมาณนี้นะมีผลนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็ โอเคการใส่เกียร์ถูกต้องแม่นยำเป๊ะเลยนะครับได้อยู่นะก็ปรับเกียร์เล็กๆน้อยๆครับตัวไหนที่แบบว่า ใส่ให้มันแบบเน้นให้มันแบบถึกๆนิดนึงอะไรประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะแบบตัวกันบินเนี่ยมันด้วยความที่ว่ามันอยู่ไกลมากใช่ไหมก็ผมจะไม่เน้นพลังชีวิตอะไรเลยนะครับอาจจะมีแค่หลบ skill แล้วก็ซัด damage ไปเลยนะ คือแบบว่า วัดใจกันไปเลยครับ เพราะว่าบางทีใส่ไปแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากมายนะครับ ขออีก2คนสุดท้ายนะครับ โอ้โหทีมนี้หมดเลยครับอันนี้คงไม่ต้องดูแล้วนะ ตัวบินเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดแบบทีมค่อนข้างเจ๋งแล้วเนี่ยตัวบินผมก็ไม่ใช้นะในเกมโดยเฉพาะเกมตั้งรับเนี่ยผมไม่ใช้เลยนะผมจะใช้ในเกมเล่นเองบ้างสำหรับทีมที่แบบว่า เจอทีมที่มีตัวกันบินอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ถือว่าจริงๆเนี่ยใช้แค่ทีมนี้ก็ครบแล้วนะนี่ตัวชนใกล้นะครับ damage ใช้ตัวนี้แทนไปเลยก็ได้นะเพราะว่าถือว่าเป็น damage กลางแบบนี้ถือว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าขาดอีกแค่บวก6เองมันเห็นเส้นชัยแล้วอ่ะแถมเป็นตัวที่เจ๋งนะครับก็เลยไม่ผิดนะ จริงๆเนี่ย ใช้แค่ ทีมนี้ทีมเดียวก็ได้นะ ในเกมป้องกันนะครับแต่ว่าเขาอาจจะต้องการตัวกันบินไว้สักหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าทีมนี้เป็นทีมที่ดีแล้วก็รอ Ranger นะครับใส่ให้มันแบบครบทีมนิดนึงอันนี้คืออาจจะแบบว่ามีการขาดนะครับ Ranger ไปเล็กๆน้อยๆอ่ะหมุนละจบคลิปกันประมาณนี้เลยกันนะอ่ะเอาไปต่อโอเคคนสุดท้ายครับ คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยอ่ะเพราะว่าเราเห็นว่า เลเวลยังน้อยนะครับ Ranger นะครับนี่ใส่ buff นะครับใส่แบบนี้ถูกต้องนะครับอันนี้ช่องกลางใส่เป็นรองเท้านะครับนี่เพราะว่าดูแร่นะ1,800นะครับหาเกียร์รองเท้าใส่นะอันนี้เหมือนกันครับใส่ buff นะครับคือมีกิลอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะได้รับเกียร์ ฟรีนะครับมาหลายชิ้นนะครับนี่ครับสลับร่างนะครับอย่างเงี้ยสลับร่างมา combo เนี่ย อนุญาตโอเคอันนี้ยอมให้เพราะว่ามันมี3ตัวนะ คือจริงๆอยากให้ใช้เป็น max มากกว่านะครับมันถึงจะใช้ได้ดีนะครับ ก็ โอเคครับหาเกียร์ไอดีนี้ก็หาเกียร์นะให้มันแบบว่า เล่นได้ดีขึ้นนะครับถือว่า Ranger ทีมนี้เนี่ยควรจะหา damage จากรอบ collabo Ranger นะครับ โอเคถือว่าทีมนี้จริงๆตัดแบบนี้ทั้งหมดนะได้อยู่นะแต่ว่าก็ต้องปรับเกียร์นะครับว่าต้องการจะให้ Ranger เนี่ยมันใส่เกียร์พื้นฐานนิดนึงคอรองเท้ากระเป๋าอะไรประมาณนี้นะโอเคนะครับวันนี้ซีรีส์ตีเพื่อน EP ที่24นะครับไม่มีใครได้ Ranger ตัวใหม่เลยนะครับไม่มีใครได้มีอยู่เหมือนกันนะครับก็ มีอยู่บ้างนะครับแต่เกียร์นี่มีอยู่เหมือนกันก็อยู่ อยู่เดียวกับผมนะก็ถือว่าพอจะมีอยู่บ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็เปิดกันไม่ได้นะครับก็รอลุ้นเดือนหน้านะ Ranger ปกติ2ตัวนะครับจะมีตัวเก่งไหม แสงมืดนะครับจะเป็นตัวเจ๋งในทิศทางไหนนะครับก็ขอให้เปิดกันให้ได้นะจะได้เล่นกันสนุกๆนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ